ต้นหญ้าเมื่ออยู่ในกระถางก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นส่วนเกิน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ต้นหญ้าได้อยู่ในทุ่งกว้าง มันก็จะดูสวยงามมาก เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามแต่ถ้าได้อยู่ในที่แห่งใดแห่งหนึ่ง แล้วรู้สึกว่ามีค่ามีความสำคัญ เขาก็อยากอยู่ที่นั่นนานๆ แต่ถ้าอยู่ที่ใดแล้วรู้สึกว่าไม่มีความสุข ด้อยค่าไม่มีความสำคัญ เขาก็พร้อมที่จะเดินจากไปจากตรงนั้นทันที เมื่อเวลาที่ชีวิตของคุณตกต่ำจนถึงขีดสุด คุณจะได้พบกับคนสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือประเภทที่เขาช่วยคุณโดยที่ไม่คิด กับประเภทที่สอง คนที่ไม่คิดจะช่วยคุณ แล้วก็ประเภทที่สามก็คือคนที่จะอยู่เคียงข้างคุณในวันที่คุณไม่มีใคร ในวันที่คุณมีปัญหา แล้วก็ประเภทที่สี่คือคนที่จะเดินจากคุณไป แล้วไม่ใยดีคุณเลย นี่คือคนสี่ประเภทที่คุณจะได้เจอในวันที่ชีวิตของคุณตกต่ำและย่ำแย่ที่สุด การที่เรายกโทษให้ผู้อื่นนั้น มันอาจจะดูเหมือนเราโง่ ดูเหมือนเราแพ้ ดูเหมือนเรายอม พอเขากำเริบ เราก็ดูเหมือนว่าเราจะเสียเปรียบเขา แต่ว่าอันที่จริงแล้วนั้นไม่ใช่เลย แต่ว่าเรากำลังบำเพ็ญบารมีชั้นสูงอยู่ นั่นก็คืออภัยทาน